แชร์กันสนั่นโลกออนไลน์นะครับหลังมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวาแล้วเจอกับค่าอาหารที่โดนโขกราคามหาโหดมีหนำซ้ำยังไม่ติดป้ายราคาที่ชัดเจนด้วยครับ นี่เป็นข้อความที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่งส่งเรื่องไปยังเพจตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับว่ามากินอาหารที่นี่แพงมากจะไม่มาเที่ยวอีกแล้วไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนราคาก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดา60 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อ80 บาทข้าวมันไก่50 บาทขณะที่ข้าวผัดกระเพราไม่ใส่ไข่ดาว60 บาทและก็ไม่มีป้ายราคาอาหารติดไว้แต่อย่างใด ล่าสุดทีมข่าวลงไปสำรวจที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับพบร้านอาหารตามสั่งไม่ติดป้ายราคาจริงๆและร้านนี้ใครเข้าไปซื้อก็จะเจอกับราคาอาหารผัดกะเพราใส่กล่องกล่องละ60ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่แถวริมคลองตลาดน้ำอัมพวาก็ขาย60 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อ80 บาทจริงๆที่สำคัญอย่างที่บอกครับไม่มีการติดป้ายราคาแจ้งลูกค้านักท่องเที่ยวคนไหนที่เข้าไปกินพอสุดท้ายเช็คบิลมาก็ต้องยอมจ่ายเหมือนถูกมัดมือชกจึงอยากจะร้องเรียนเรื่องนี้นะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงให้นายกเทศมนตรีเทศบาลอัมพวาเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นตลาดน้ำอัมพวาจะเสียชื่อไปเรื่อยๆจนอาจจะไม่มีคนไปเที่ยวก็ได้ครับ